สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่สายบุญ Channel นะครับผม โอ้เย่ มาแล้วคนเฝ้าเถียง แอนเพิ่นเอาขนมมา หมามาเยี่ยมอยู่เรื่อย สวัสดีครับผม ตอนนี้ อันนี้เป็นอภินันทนาการจากน้องแอน Channel นะครับ เป็นขนมหวานนะฮะ แล้วก็ขนมห่อเนาะนะครับผม เดี๋ยวเอา
กระเป๋าโทรศัพท์เพิ่น
ผู้ใด
แอน
แอน เพิ่นเสื่องไว้ เออ บ่ ทางหัวใดมา เพิ่นสิว่าออกไปพุ่น เพิ่น
จังว่า กระเป๋า
เพิ่นสิไปตัดกล้าอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาอันนี้มา
นี่ละมั้ง ตัวนี้
อันนี้ละ
แม่นบ่
เออ เพิ่นเอาไปเบิดบ่
บ่ เอาแต่โทรศัพท์
โทรศัพท์เดี๋ยวเนาะนี่
เออ มันอยู่ในกระเป๋าหั่นล่ะ
แอนเขาซื้อขนมมานะครับ เดี๋ยวเอาไปให้ลุงเสือ
คนไปเบิดเลย อันเขาดอแล้วสิใส่หมดแล้วเนี่ย
เอา งั้นส่วนนี้เราสิใส่ข้าวเจ้าเหรอเราเอา
จังว่าล่ะ ปกติก็ใส่ข้าวเจ้า
เออ เอาแบงค์อยู่นี่
เราอันนั้นไว้เราสิใส่ส่วนคนนั้น
เราสิเอาอันไหน
ที่จริงมันต้องใส่ข้าวเจ้าล่ะ เพราะว่า
โทรศัพท์บ่เห็นเลยเด้
บ่เห็นบ่ แม่นกระเป๋าแอนอยู่บ่
เห็นแต่ power bank แม่นหยังล่ะ เห็นแต่ power bank
โอ้ย จะอีหยังเป็นหยังให้หลายอุบาท แม่นอยู่ติ
แม่นอยู่ เห็นแต่ power bank นี่
นั่นละ อันแม่นกระเป๋าแอนอยู่
เออ แม่นอยู่ดอก
เพิ่นว่าอยู่หม่องเสื้อเขียวๆ ก็สิแม่นตัวนี้
ก็แม่นนะ มันบ่เห็นโทรศัพท์ เป็นเสียงเลย เดี๋ยวเอาขนมไปให้ลุงเสือก่อนนะครับ แกก็ยังบ่จักเอื้อยเลย เอา อันนี้
ป้าเอาไปแล้วเมื่อกี้นี้
อันนี้เอาไป
ลุงเสือยังทันได้กินข้าว
แล้วก็อยู่เอาไปให้จอตอนเรา
กินดอกเรา
ไม่ไปเอาเราทุนเด้ ค่อยกระทุนไปแล้วก้อนนึง
สิมากินข้าวผัดกล้าเขาเจ้าบ่มีดำ
เฮ้ย มีด มีด เขาเสียไปตัดกล้าทางนู้น
มีดอยู่ตะกร้ามั้ง
เอาไปแล้วบ่
มีดบางน่ะที่ปาดข้าวเหนียว
บ่ตะกร้าผู้ใด
นั่นละมันก็สิมาอยู่นี่บ่ หม่องปาดข้าวเหนียวนี่บ่
นี่ อยู่นี่
เพราะว่า เออ ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ล่ะ
โอ้ย อันนี้ก็เพิ่นได้กินข้าวเช้าคือกันเด้
เอ้ย ฟ้าวกับเพิ่นนี่ละหลายแท้ เออ นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาขนมไปให้ลุงเสือรองท้องก่อนนะครับ แล้วก็ไปแบกกล้าตะกร้าฝั่งโน้นนะฮะ ตะกร้าข้าวเจ้า เพิ่นอยากได้ข้าวเจ้าเพิ่นเว้า เพิ่นสิดำข้าวเจ้าส้นทั้งพี่นะฮะ กำลังถ่ายอยู่นะครับผมก็ แอดก็จะลงไปตัดกล้าฝั่งโน้นด้วยนะฮะ ช่วงชั่ววันนี้ยังไม่มีหินนะฮะ ยังไม่เจอหินเลย มาเอาไม้ ต้องพกมีด <laughs> ไม้หาบ ไม้หาบกล้านะ แต่จะอ้อมลงไปฝั่งโน้นนะครับ เนี่ยไม้หาบกล้า พอดีเมื่อกี้หาบมาใส่รถไถ เออ รถมาหลาย ปานงานบุญนะครับผม ฮะ บ่เห็น บ่เห็น เออ อันกับข้าวน่ะได้แล้วเด้อ สามอย่าง คืออันนั้นนั่นล่ะ เออ กับข้าวสามอย่างฮะล่ะ ไอ้นัดบอกว่าอันให้หุงข้าวนำ เพราะมันเป็นกับข้าวไทยได๋
โอ้ย เขาก็กินข้าวเหนียวคือเก่าล่ะ
เออ กินข้าวเหนียวคือเก่าเนาะ เออ บ่เกี่ยวกัน
เพราะว่าข้าวเขาก็ห่อมาของใครของมันอยู่แล้ว
เออ นัดทักมาเมื่อกี้นี่นะครับ อ๋อ ครับผม ครับผม ก็เดี๋ยวเดินไปนะฮะ ตอนนี้ก็มีพี่มนานะฮะ น้องแอนนะครับ น้องแอนก็ซื้อเงาะซื้อขนมมาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะ คะ ข้อยสิไว้ใส่นอน <laughs> มือถือ เอ้ย เดี๋ยวจะเหน็บใส่ถุงเอา อย่าหลุดเด้อนะฮะ เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์ให้แอนก่อน เขาหาเจอแล้ว สวัสดีครับ โอ้โห ทีมนี้ดำไวมากครับผม จะครึ่งนาแล้วนะครับผมเนี่ย แต่ว่านาเนี้ยสองผืนนี้ เช้านี้ รู้สึกกล้าไม่พอแน่นอนนะฮะ โอ้ย ไม่ทันนะฮะ ไม่ทัน <laughs> ต้องไปตัดกล้าใหม่ เนี่ยดำมาถึงเกือบครึ่งแล้วครับผมเนี่ย โอ้โห เนี่ย อันนี้รถ เขาเรียกรถไถนะ ทีมนี้เครื่องจักรจริงๆ โอ้ เก่งมากเลยทางโน้นนะฮะ ให้ลุงเสือก็ได้ เอ้ย เดี๋ยวเอาขนมให้ลุงเสือก่อน พอข้ามาจะลงไปตัดกล้าข้าวเจ้าเด้อ ข้าวเจ้าอยู่ทางใต้ เอา ดันไปก่อน มันสูง เสือ ขนม เอาปิ้ง เอาไว้ตู้บอ เอาไว้รถ เอาไว้รถเลย หิวก็กิน ยังบ่กินข้าว ลุงเสือ ขยันตั้งแต่เช้าเลยนะ ยังไม่กินข้าวกินปลาเลยนะครับผม เพราะเขามาเร็วเหลือเกินนะ โอ้โห สุดยอด กลายเป็น 10 11 12 ตอนนี้ 12 ชีวิต แม่นบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 ชีวิตนะครับ อ๋อ 13 ทั้งแอนด้วยนะฮะ จะเสร็จแล้ว นายาวขนาดนี้นะฮะ นายาวขนาด โอ้โห ระยะ 100 เมตรมั้ง <laughs> จากนู่นนะฮะ มาถึงนี่นะครับผม ยาวมากนะฮะ เกือบ 100 เมตรนะ สนามฟุตบอลนะ นะฮะ เกือบสนามฟุตบอลนะ แล้วก็ต้องไปตัดกล้าก่อน เอาข้าวเจ้าต่อเนาะ ตัดหางเลยเนาะน่ะ ข้าวเจ้าตัดหางเลยเนาะ เอา เออ มีดอยู่ในก้น อยู่ในก้น เออ อยู่ในก้นใครกันนี่ เอาเปลี่ยนเป็นพร้าไปซะ เอาพร้ามา พร้ามา พร้ามันเข้ากว่า หรือว่าค่อยอันนี้เด้อ เออ เอานี่ เอามีด เอาพร้าดีกว่า พร้าเข้ากว่า พร้าเข้ากว่า หรือว่าจะพร้าไปตัดบ่
บ่ได้ตัด
เพราะว่าอันนี้
อันใด
เพราะว่าข้อยละขนขึ้นมาไว้ในแจนั่นแหละ เจ้าขาดแล้วไปเอาของข้อย เออ คน <laughs> เฮ้ย เขาดำยาวเลย มันเร็วกว่านี้นี่ ว้าว ได้ปะ รูปมึงดูคมบ่
จวด
จวดนะ ใช้ได้ครับผม ก็จะลงไปเอากล้าข้าวเจ้าข้างล่าง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่แปลงสุดท้ายที่ถอนเมื่อวานนะฮะ ลูกเสือบอกว่าเกือบได้เกือบ 100 มัด ต้องมาตัดคอกล้านะ <laughs> ต้องมาตัดคอกล้าแล้วก็ขนขึ้นไปให้เขาดำข้างบนนะ ลุงเสือบอกว่าอยากได้ดำตรงส้นนะฮะ อยากดำตรงไหนท้ายๆนะฮะ เพราะว่ามันเป็นลูกรังนะ ฝั่งท้ายๆ เมื่อกี้แอดเดินลงไปดูแล้วนะครับผม ต้องมาตัดคอ ดีนะครับเมื่อวานเนี่ย ตัดคอกล้า ตัดกล้าตรงข้างบนนะฮะ ก่อนแล้วนะครับ เพราะว่า <laughs> พอดีเขามัดกันเสร็จก็เลยแอดก็เลยตัดไว้นะครับผม ก็เลยพอดีทัน <laughs> ทันหน่อยฮะ ที่ว่าเราจะได้ขนเลยนะครับผม เพราะว่าก็มีกันสามแรงนะครับ แต่ตอนเช้านะครับ ตอนนี้แรงมาเพิ่มแล้วก็ดีหน่อยครับ แล้วก็มาตัดตรงนี้นะฮะ ตัดหางกล้านะ ตัดหางกล้านะ เขาเรียกตัดหางกล้านะ เพราะว่าจะได้เอาไปดำเลยนะฮะ นี่เป็นข้าวเจ้านะฮะ ลุงเสือบอกว่าอยากได้ข้าวเจ้าไปดำท้ายๆนะครับ เป็นหินลูกรังนะครับผม มันจะได้อะไรนะ ได้ มันจะไม่งามเท่าไหร่นะ ตรงท้ายๆนะครับผม ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผม แล้วก็คลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ